นี่ครับเราอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบอีกคันนะครับคันนี้เป็น รีโว่หัวเดี่ยวนะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด สีเทาดำนะครับสีนี้นี่คนชอบมากเลยนะครับ นี่คันนี้มาพร้อมช่วงล่างห้าตัน ลูกค้าเอาแบบว่าสีแนบแบบว่าไม่ฉูดฉาดมากนะครับ ดูดีมาก นี่ครับสีล้อ ลูกค้าเลือกเองได้หมดเลยนะครับ คันนี้ติดข้อหัวสแตนเลสนะครับ นี่ครับหัวจะเป็นสแตนเลส เพิ่มความสวยงามให้กับรถนะครับ นี่ครับ คันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปจัดทรงอะไรเองข้างนอกหมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะออกรถคอกหรือว่ารถตู้เย็นรถตู้ทึบนะครับสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้านะครับ